สวัสดีครับเอกครับจะเป็นไร Aek Racing Accessories นะครับคันนี้ก็เป็น All New Pajero Sport สองพันยี่สิบ นะครับ อาการยอดฮิตเจ้าประจำเลย จอทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ก็หมด warranty แล้วครับ ก็เปลี่ยนจอชุดใหม่เป็น Android ตัวท็อป RAM แปด ทู เค นะครับเชื่อมต่อกันทั้งจอหน้าจอเพดานดูได้พร้อมกันเลยนะครับ ไม่เหมือนของเดิมแล้ว อันนี้ของเดิมมันต้องแยกกันเล่นแยกกันดู อันนี้ดูได้ทั้งคู่เลยนะครับ หน้าหลังเห็นพร้อมกันแบบนี้ อาจจะไม่เปิด YouTube ให้ดูครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็น YouTube ตัวแก้ที่ในจอติดตั้งมาให้นะครับ จะล็อกเมื่อไหร่ไม่รู้เล่นไปก่อนแล้วกันนะครับเต็มจอ จอด้านหลัง
แห่เอ็นดูทั้งประเทศพี่ชายน้องมายู
ก็เล่นพร้อมกัน
ยอมยกนามสกุลดังให้ใช้ หนุ่มกรรชัยเผยโฉมลูกชายคนโต หล่อได้พ่อเข้าขั้นพระเอกดัง
แบบจอหน้า
ทำเอาแฟนๆอึ้งและงงไปตามๆกัน
สิบนิ้วนะครับทูเค
เมื่อพิธีกรคนเก่งมากความสามารถอย่างหนุ่มกรรชัย
จอเพดานเชื่อมต่อแบบ เอชดีเอ็มไอ
ได้ออกมาประกาศมีลูกชายคนโต
นี่
เป็นพี่ชายของน้องมายูแบบที่แฟนๆไม่ทันได้ตั้งตัวนั้น
ก็ชัดๆนะครับ เป็นพร้อมกันเลย
ก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าหนุ่มหล่อลูกชายพี่หนุ่มนั้นคือใคร
อ่ะ
และพี่หนุ่มไปมีลูกชายตอนไหนกันแน่
ตัวนี้ก็สามารถแยกเล่นได้นะครับแยกเล่นได้แบบหน้ากับหลังแล้วก็แบ่งสองจอซ้ายขวา
วันนี้เราก็เลยมาหาความลับนี้ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โด่งดังมาจากการเล่นละคร
อ๋อ ตัวนี้ถ้าเป็น YouTube ตัวแก้นะครับมันจะ
ก่อนผันตัวมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรและผู้ประกาศรายการโหนกระแส
แยกหน้าจอไม่ได้ อ่ะแล้วให้ดูก่อนว่า
ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุ่มกรรชัยมีเอกลักษณ์ทางด้านการอ่านข่าวเป็นอย่างมาก
ฟังก์ชันเดิมนะครับเพิ่มเสียง ลดเสียง
โดยเฉพาะเรื่องของความตรงไปตรงมา
เปลี่ยนแท็กเดินหน้าถอยหลัง
ตรงมาในการถามและเล่าเรื่อง
นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น voice เป็นรับสายวางสายนะครับ
ล่าสุดทางด้านหนุ่มกรรชัยเปิดตัวลูกชายในวงการ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพระเอก
โอเค อ่ะ มาดูตัวนี้ครับ ดูทีวีออนไลน์ ถ้าเป็น YouTube ถ้าเป็นตัวปกตินะครับ ตัวที่เป็น Official คุณจะสามารถแยกจอหน้าจอหลังได้ ตอนนี้ผมแยกไปแล้วนะครับ ข้างหลังเป็นทีวีข้างหน้า ผมเปิดเป็น Google Map
มุ่งไปทางทิศตะวันตก ไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานี
อ่ะไปดูข้างหลังกัน
เข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
ข้างหลังเป็นทีวีอยู่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น Google Map
แจ้งข้อหาก็คือฉ้อโกงประชาชนพรบการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยแหละครับ
เวลาเข้าโหมดกล้อง ถ้าเราแยกหน้าจอเนี่ยเสียงจะเบาให้แต่ว่าจอหลังจะไม่เป็นกล้องนะครับ ยังเล่นต่อเนื่องอยู่ไป จะเป็นแค่จอหน้าที่เป็นกล้องให้นะครับ แต่ถ้าเราเล่นตามกันหน้าหลังก็จะเป็นถ้าเข้าโหมดกล้องก็จะเห็นด้วยกันทั้งสองจอเลย โอเค เวลาเรากลับมาจะเล่นให้เหมือนกันนะครับ กด Home แล้วก็ปิดตัว Google Map ย่อปิดลงไปครับ แล้วก็มาเปิดแอปที่เราเปิดอยู่
เอาไปก่อนเลยให้ดีเอสไอก่อนเลยเอาพยานไปก่อนเลยยี่สิบคน
ก็ดูทีวี ตรงนี้ก็สามารถตั้งเสียงได้นะครับ ว่าเสียง ของตัว Google Map ให้ ดังแค่ไหนเบาแค่ไหนนะครับบลูทูธตั้งเสียงได้ ตั้งเสียงไมค์ได้นะครับ อ่าโอเค ต่อมาก็ ดูหนัง แอป YouFix ที่เราใช้ประจำนะครับสำหรับดูหนัง เลือกมาที่หมวดหนัง คุณอยากดูฟรี คุณก็ฟิลเตอร์ครับ มีอะไรบ้างดูฟรี โอเค ตัวนี้นะครับเสียงดีนะครับ เสียงดังฟังชัด วัตต์เหลือๆนะครับ วัตต์เยอะมากกำลังขับสูงนะครับ จอเดิมนี่เปิดเบอร์แปดยังดังเลยครับ ประมาณเบอร์สิบนี่ก็ดังสบายแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ นอกจากนี้ก็ หนังตรงนี้ก็จะเป็นซีรีส์นะครับ วิธีการค้นหาก็ดูเหมือนกันเลย ซีรีส์ที่แบบรับชมฟรีก็ดูได้นะครับ ออกไป Google Map ดูทีวีไปแล้ว Netflix ถ้าลูกค้ามี Account ก็ติดตั้งลงลงทะเบียนใช้งานได้เลยครับ YouTube ตัวนี้ผมลงมันเป็นตัวติดเครื่องมานะครับ ที่จากโรงงานได้มาเป็นตัวไม่มีโฆษณา ตัวไม่มีโฆษณาจะแยกไปด้านหลังไม่ได้นะครับด้านหน้าหลังจะแยกกันไม่ได้เดี๋ยวผมไปเปิดเป็นตัวที่เป็นปกติและการที่มีโฆษณา ถ้าแบบมีโฆษณาเนี่ย ฟังก์ชันที่เป็นแบบ Official เนี่ย จะแยกด้านหน้าด้านหลังได้นะครับ ต่อมาก็จะมี โฆษณา ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ
เรื่องประเด็นเกี่ยวกับทนายตั้มกับเงิน
ซื้อเป็น
เจ็ดสิบเอ็ดล้านที่บอกแบบนี้ค่ะว่าได้มาด้วยความเสน่หาจากเสนีซึ่งเป็นมาดามที่ฝรั่งเศสก็คือมาดามอ้อย
ตัวพรีเมียม อ่านี่ตัว Official มันจะแยกได้นะครับ
แต่มาดามอ้อยบอกว่าจะไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หานะถ้าหากว่าให้จะมาแจ้งความจับคุณทำไม ผลปรากฏแบบนี้ค่ะ พอศึกษาเราเรื่องไปปรากฏว่ามันมีตัวละครเชื่อมโยงกันมา
อืม โอเค
และบอกว่าตัวละครเชื่อมโยงที่สุดขึ้นมาสองคน
คันนี้นะครับนอกจากเปลี่ยนจอแล้วก็เปลี่ยนบูชเกียร์ด้วยนะครับ
สองคนนี้บอกว่าเป็นสามีภรรยากันและที่สำคัญเป็นคนสนิทใกล้ชิดกับทนายตั้มและทนายตั้มก็เป็นคนแนะนำให้มาดามอ้อยรู้จัก
รถวิ่ง สองแสนโลแล้วก็ อายุประมาณสี่ปีนะพี่เขาวิ่งงาน ดีเป็น detail ยานะครับ อ่า
แต่ ปรากฏว่าการรู้จักกับมาดามอ้อยทำให้มาดามอ้อยเสียเงินอีกสามเก้าล้านบาท
วิ่งต่างจังหวัดเยอะก็วิ่งเยอะแล้วนะครับเปลี่ยนเพื่อความ มั่นใจเผื่อไปเสียกลางทางนะครับบูชแตกเนี่ยมันลำบาก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่ารู้จักสองครั้งมาแล้วว่าตอนนี้เข้มข้นเหลือเกินคือสอบกันบอกว่ารอบสามเลยนะ
รุ่นนี้จะถอดยากกว่ารุ่นก่อนนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ถอดได้ต้องระวังนิดนึง สนใจติดตั้งนะครับจอยดอยสเปคบูชคันเกียร์นะครับ ระบบเครื่องเสียงต่างๆฝาท้ายไฟฟ้าก็ติดต่อได้เองครับ
ไปตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้า แปดเจ็ด
แล้วก็ไปสอบมาเป็นรอบ
หกสองแปดหก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories
ที่สาม แล้วนะคะคุณผู้ชมคะ นี่อันนี้รอบที่แล้วหลังสอบครั้งก็คือยิ้มแย้มแจ่มใส
ขอบคุณครับสวัสดีครับ